Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ศิรินะคะ พาเพื่อนๆเข้าครัว วันนี้จะมาทำเมนู แกงฟักใส่ไก่นะคะ แกงฟักใส่ไก่นะคะเพื่อน ค่ะ ก็ เป็นแกงบ้านๆนะคะเป็นแกงป่าบ้านๆแกงฟักใส่ไก่นะคะ สิ่งแรกเลยเราก็จะมี ฟักเขียวนะคะหั่นแล้วนะคะ ก็มะเขือพวงนะคะเด็ดแล้ว และที่ตามด้วยก็เป็นใบกะเพรานะคะ ก็จะมีไก่ฉันใช้เป็นไก่สันในเนาะเนี่ยสันอก แล้วก็พริกแกงนะคะโขลกเอง นะคะ นี่ก็ปรุงรสด้วย ปลาร้าน้ำปลาเกลือผงปรุงรสดีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆก็เป็นแกงบ้านๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ เป็น เหมือนคล้ายๆแกง เรียกว่าแกงป่าเนาะแกงป่า ฟักนะคะ เป็นแกงพื้นบ้านง่ายๆไปดูกันค่ะเพื่อนๆไปรับชมนะคะว่าแกงออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงจะอร่อยไหมไปติดตามชมค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มทำเลยนะคะสิ่งแรกเราจะนำไก่ลงไป คั่วก่อนนะคะ คั่วไก่ซะก่อนนะ เราคั่วไก่ให้ สุกพอประมาณนะคะ เราก็จะใส่ เกลือไปสักนิดหนึ่งนะเพื่อนครึ่งช้อนประมาณนี้ นี่นะคะ พอไก่สุกพอประมาณนะคะเพื่อน เราจะ ใส่พริกเครื่องแกงนะคะ ใส่พริกเครื่องแกงลงไป ผัดให้พริกแกงกับ เนื้อไก่เข้าด้วยกัน นะคะ เราก็ผัดเครื่องแกงไปได้ พอประมาณสมควรนะเพื่อนเราก็จะ ใส่ปลาร้าไปนิดนึงนะใส่ปลาร้าไปคั่วด้วยนะจะได้หอมๆนี่ ใส่ลงไปคั่วเลย เดี๋ยวเรารอให้ เครื่องแกงพริกแกงหอมนะคะเพื่อนๆเราก็เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปเป็นน้ำซุปนะ พอเครื่องแกงหอมแล้วใช่ไหมเพื่อนเราก็ใส่น้ำลงไป เนี่ยประมาณนี้ ใส่น้ำลงไป เราก็ จะรอให้ น้ำแกงเดือดเนาะ รอให้น้ำแกงเดือดเราก็ปิดฝาไว้ เราก็ปิดฝาไว้ก่อนเพื่อน รอให้น้ำแกงเดือดเนาะเดี๋ยวเราก็ มาดูขั้นตอนต่อไป ค่ะเพื่อนๆเราก็มาดูน้ำแกงนะคะเดือดแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ จะใส่ฟักนะ ใส่ฟักที่หั่นเอาไว้แล้วนะใส่ลงไปเลย ใส่ไป เราก็จะรอให้ ฟักสุกนะคะ ฟักจะสุกยากนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะเราก็ต้องรอ อย่างน้อยต้องมีประมาณ5นาทีนะ ฟักจะนิ่มนะคะ ฟักก็เริ่มจะสุกแล้วนะเพื่อนเนาะ นี่เราก็จะมาปรุงรสแล้วนะคะ เราจะปรุงรสนะคะเพื่อน นะก่อนอื่นเราก็จะมาชิมดูก่อนเนาะว่ารสชาติจะเอาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะ หาตัวช่วยเอารสดีใส่ไป เกลือ นะ1ช้อน ก็ ใส่ปลาร้านะเพื่อนเนาะ ปลาร้าใส่ไปสัก2ช้อน นะ ขาดไม่ได้เลยปลาร้าเนาะ จะอร่อยก็ตรงปลาร้านะเพื่อน เพราะว่ามันเป็นแกงป่า มันว่า ต้องมีปลาร้าน้ำปลา นะ โอ้นัว นัวแล้วจ้านัวแล้วจ้า เติม ความเค็มนิดนึง น้ำปลาเพื่อนๆ แซ่บหลาย แซ่บหลายแล้วจ้า สุดท้าย เราก็จะใส่มะเขือพวงเพื่อนใส่ลงไป คือเราจะใส่มะเขือพวงตอนจบที่เราจะ ได้ พร้อมเสิร์ฟนะคะเพื่อน นะเห็นไหมคะ ก็รอให้ฟักสุกอีกนิดนึง ก็เป็นอันว่าเสร็จพร้อมเสิร์ฟ สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนะเพื่อน เสร็จแล้วก็ ใส่ ใบกะเพราลงไปเลย นะเสร็จแล้วค่ะ ไฟ พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ขอเพิ่มเติม แต่งหน้าด้วยใบกะเพรา เท่านี้ก็สวยแล้วเพื่อนๆดูสิคะ นะคะง่ายๆแกงป่า นะคะ เปิดไฟเพื่อนๆดู เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟ นะคะ เสร็จแล้วนะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะ สำหรับเมนู แกงฟักวันนี้นะคะเพื่อนๆแกงฟักใส่ไก่นะคะ เป็นอันเรียบร้อยสมบูรณ์ นะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วชอบเมนูนี้ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดชมเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิรินะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะใครหิวก็แวะมานะจ๊ะ ร้อนๆไอท่วนๆเลยจ้าเห็นไหมคะ นี่ แซ่บนัวนะคะเพื่อนแซ่บนัว เหมือนจะไม่นัวนะแต่ว่านัวคักๆค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า